จากจันทานสู่โจรจากโจรกลายเป็นพระอดีตที่ เต็มไปด้วยบาปผิดค้างในใจนำส่งให้ลีลาวดี ที่ตายจากได้กลับมาเกิดใหม่และจดจำเรื่อง ราวทุกอย่างได้เร็วแต่จะเลือกอดีตที่หวนคืน หรือก้าวสู่อนาคตความรักของทั้งคู่จะลง เอยแบบไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่อง ราวที่มีชื่อว่าเรวตรักลีลาวดี ครับในสมัยพุทธกาลณกรุงสาวัตถีอันเจริญ รุ่งเรืองเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายวรรณะ ทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์และวรรณะสูตรแต่ ไม่ห่างจากกรุงสาวัตถีนี้เองยังมีหมู่บ้านของเหล่าวันจันจันทาลูกหลานของผู้ที่ แต่งงานข้ามวรรณะและถูกรังเกียจในหมู่บ้านจันทานแห่งนี้เองครับมีเด็กหนุ่มคน หนึ่งชื่อว่าเรวัตอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ในบ้านหลังเก่าๆพ่อของเขาเนี่ยเป็นชายตัด ฟืนที่ขยันขันแข็งในทุกๆวันเขาจะหาฟืนงาม หาเอาไปขายในกรุงสาวัตถีอยู่เสมอโดยมีลูกค้าประจำอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุมังคลเศรษฐี เขาเป็นพ่อค้าในวรรณะพราหมณ์ที่ไม่ถือ วรรณะหรือดูถูกชาวจันทานเลยมีอยู่วันหนึ่ง ครับสุมังคละได้เอ่ยขอให้ชายตัดฟืนหา เด็กหนุ่มสักคนมาช่วยงานที่บ้านของเขาชาย ตัดฟืนจึงเสนอเรวตะลูกชายของตนเองให้ โดยหลังจากที่ชายตัดฟืนกลับไปที่บ้าน แล้วเขาก็ไปขอร้องให้เรวตะไปทำงานกับ สุมังคละเศรษฐีซึ่งแม้จะได้ค่าจ้างอย่าง งามแต่เรวตะกลับไม่อยากไปเพราะเขาคิด ว่าเขาจะต้องไปทำงานอยู่ท่ามกลางวรรณะ พราหมณ์ที่คอยด่าทอและเหยียดหยามชาว จันทานอยู่เสมอแต่ก็เพื่อความสบายใจของ พ่อแม่เรวตะจึงทำใจแล้วตกลงไปทำงานกับ สุมังคละที่กรุงสาวัตถีแต่โดยดีแต่พอเอา เข้าจริงเนี่ยนะครับเรวตะกลับต้องแปลกใจ เพราะสุมังคละเนี่ยปฏิบัติต่อเขาเหมือน กับลูกชายคนหนึ่งให้การศึกษาและให้มาอยู่ ด้วยกันในคฤหาสน์หลังใหญ่กับครอบครัวของ เขาด้วยซึ่งสุมังคละเศรษฐีเนี่ยนะครับมี ภรรยาที่ชื่อว่านางคฤหปตีและมีลูกสาวคนโต ชื่อว่า กนิกาลูกชายคนรองเนี่ยชื่อว่าชัยเสนและก็ มีลูกสาวคนเล็กชื่อว่าลีลาวดีโดยลูกสาว ทั้งสองเนี่ยจะอาศัยอยู่ชั้นบนสุดของ คฤหาสน์เรวตะจึงสนิทสนมกับชัยเสนที่มี อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมากที่สุดและแม้ว่าเรวตะจะได้อยู่บ้านของสุมังคเศรษฐี อย่างสุขสบายแต่เขาก็ไม่เคยลืมตัวตนยังคง ถ่อมตัวทำงานอย่างขยันขันแข็งจนมีอยู่ ครั้งหนึ่งครับที่สุมังคละและชัยเสนจะ ต้องเดินทางไปค้าขายต่างเมืองทิ้งให้ เรวตะต้องอาศัยอยู่คฤหาสน์กับนางคาปานี ที่สุมังคละเศรษฐีไม่อยู่บ้านนางคฤหปตี และนางกนิกาก็แสดงท่าแท้ออกมาว่าพวกเธอ นี่รังเกียจชาวจันทานเป็นอย่างมากและ ที่ผ่านมาทั้งสองต้องแสดงละครอยู่ตลอด เวลาว่าเป็นคนใจดีไม่ถือวรรณะแต่พอเมื่อ ไม่มีใครคุ้มกะลาหัวของเรวตะแล้วนางคฤหปตีและนางกรณิกาก็เอามือปิดปากปิดจมูก แสดงถึงความรังเกียจที่มีจันทานมาอาศัย อยู่ในบ้านเดียวกันจนในที่สุดนะครับพวก เขาก็ขับไล่เรวตะให้ไปอยู่ในกระท่อมท้าย สวนเรวตะต้องถูกใช้งานอย่างหนักและให้กิน แต่ข้าวกับน้ำผักดงซ้ำยังถูกด่าถูกว่า เหยียดหยามทุกวันแต่มีอยู่วันหนึ่งครับจู่ๆนี่ก็มีห่อข้าวและผ้าไหมงามวางอยู่บน กระท่อมของเรวตะพร้อมกับจดหมายจากผู้ หวังดีวางเอาไว้ให้กับเขาแต่เรวตะเนี่ย ก็ไม่ไว้ใจครับจึงเก็บห่อผ้านั้นไว้เช่น เดิมเพราะไม่คิดว่าจะมีใครที่เห็นอกเห็นใจจันทานอย่างเขาจริงๆซึ่งห่อข้าวและก็ห่อ ผ้าเนี่ยก็ถูกวางไว้เช่นนั้นอยู่อีกหลาย วันโดยที่เรวตะเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครเอามา ให้จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่เรวตะกำลังนั่ง เศร้าอยู่เพียงลำพังท่ามกลางแสงจันทร์ก็ มีเสียงของหญิงสาวร้องเรียกชื่อของเขาเธอ คนนั้นก็คือลีลาวดีที่แอบลงมาจากคฤหาสน์ เพื่อมาเยี่ยมเยียนเรวตะซึ่งลีลาวดี นี่แหละครับคือผู้หวังดีให้นางทาแอบ เอาอาหารและก็ผ้าดีๆมาให้เพราะรู้สึก สงสารและเห็นอกเห็นใจเรวตะเธอจึงแอบช่วย เหลือเขาอยู่เสมอหลังจากค่ำคืนนั้นเอง เรวตะที่เศร้าหมองก็มีความสุขมากขึ้น ลีลาวดีมักจะแอบลงมาหาเรวัตเป็นประจำ ทั้งสองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของ กันและกันอยู่ทุกค่ำคืนไม่นานนักพวกเขาก็ ตกหลุมรักกันแต่ทว่าการคบหาของพวกเขานั้น มันดันผิดชนชั้นวรรณะเมื่อนางคฤหปติรู้ เรื่องลีลาวดีจึงถูกเฆี่ยนตีอย่างหนักใน ทุกๆครั้งที่เธอแอบไปหาเรวตะซึ่งทุกวัน นี่นะครับก็จะมีเสียงกรีดร้องดังออกมา จากคฤหาสน์เรวตะก็ได้แต่สงสัยว่าเสียง ร้องให้คำครวญนี้มันเป็นเสียงของใครจน วันหนึ่งครับเขาก็ตัดสินใจเข้าไปแอบดูใน คฤหาสน์จนได้เห็นว่าลีลาวดีเนี่ยถูก เฆี่ยนตีทุกครั้งที่แอบมาหาตนเขาไม่อาจจะ ทนเห็นคนรักต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ได้อีก ต่อไปกลางดึกคืนนั้นล่ะครับเรวตะจึงปาด น้ำตาหนีกลับไปหาพ่อแม่ที่หมู่บ้านจันทาน แต่พอกลับมาถึงบ้านเรวตะกลับไม่เจอพ่อและ แม่เจอเพียงแค่ชายแก่ที่เล่าว่าพ่อและแม่ ของเขาเนี่ยอพยพไปอยู่ทางเหนือแล้ว เรวตะเนี่ยไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับเขา จึงเดินทางขึ้นเหนือไปตามหาพ่อและแม่ ยังไม่รู้จุดหมายไม่นานเรวตะที่ท่า ทั้งเศร้าและก็อกหักก็กลายเป็นชายเร่ร่อน ปล่อยเนื้อปล่อยตัวหนวดเครารุงรังร่างกาย เนี่ยก็สูบผอมเพราะไม่ได้กินอะไรเลยก่อน จะมานั่งหมดแรงใกล้ตายอยู่ใต้ต้นไม้แต่ โชคดีครับที่มีชายคนหนึ่งใจดีช่วยเขาเอาไว้ ชายใจดีเนี่ยรักษาเรวตะจนหายดีพร้อม ทั้งอาสาจะติดตามเรวตะไปตามหาพ่อแม่ ด้วยทั้งสองจึงได้ออกเดินทางร่วมกันแต่ก็ โชคร้ายไปหน่อยครับทั้งคู่ดันถูกชายนำทาง คนหนึ่งล่อลวงพวกเขาให้ไปอยู่ในกองโจรป่า เถื่อนแม้จะเป็นกองโจรแต่นายโจรทั้งหลาย กลับให้การต้อนรับและก็เมตตาเรวตะเป็น อย่างดีจนเรวตะเนี่ยรู้สึกสบายใจที่อยู่ ร่วมกันกับพวกเขาซึ่งระหว่างที่อยู่ในดวง โจรนี้นะครับเรวตะที่ฉลาดและก็หัวไวก็ได้ เรียนรู้วิถีของโจรมากมายจนเขากลายเป็นคน โปรดของหัวหน้าไม่นานนักเรวตะที่เคยสงบเสงี่ยมก็ค่อยๆหลงลืมตัวตนกลายเป็นชายที่ สนุกกับการพรากชีวิตของผู้อื่นออกจี้ปล้น และมัวเมาอยู่กับการดื่มสุราทุกวันซึ่งก็ เป็นแบบนี้อยู่นานถึง4 ปีเลยนะครับจนมี อยู่วันหนึ่งกองโจรได้ไปออกปล้นขบวนพ่อค้า ขบวนใหญ่และได้มีการวางแผนว่าจะจับตัวหัวหน้าพ่อค้าเนี่ยมาเชือดถวายแก่พระแม่กาลี ด้วยเมื่อพวกโจรที่ไปปล้นกลับมาเรวตะ ที่ไม่ได้ไปด้วยเนี่ยก็ถึงกับต้องตกใจ เพราะหัวหน้าพ่อค้าที่ถูกจับมานั่นก็คือ สุมังคละมีพระคุณของเขานั่นเองและชัยเสน เพื่อนสนิทของเขาเนี่ยก็ถูกเหล่าโจรฆ่า ตายไปอย่างน่าสงสารในขณะที่ สุมังคลวิลาสินี เข้าไปคุกเขาห้ามหัวหน้าโจรเอาไว้พร้อม กับเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังว่า สุมังคละเศรษฐีนั้นเป็นผู้มีพระคุณต่อเขา หัวหน้าโจรเนี่ยก็เห็นใจเร็วแต่นะครับเขา จึงยอมปล่อย สุมังคลวิลาสินี สุรูปหนึ่งมาให้หัวหน้าโจรเชื่อแต่เมื่อ พิธีกรรมเริ่มขึ้นภิกษุตนนั้นกลับไม่ได้ แสดงอาการหวาดกลัวอะไรเลยนะครับความไม่ กลัวตายของพระภิกษุรูปนี้เองทำให้หัวหน้า โจรเนี่ยแปลกใจมากเขาจึงได้สนทนากับพระ ภิกษุรูปนั้นอยู่นานจนเกิดความเลื่อมใส เช่นเดียวกันกับเรวัตะและเหล่านายโจร ทั้งหลายที่ได้ร่วมฟังพวกเขาต่างสำนึกผิด ล้มเลิกการบูชายัญเจ้าแม่กาลีและตัดสิน ใจละทิ้งการเป็นโจรพากันติดตามพระภิกษุ เข้าไปในเมืองไปที่วัดเชตวันมหาวิหารแล้ว ออกบวชเป็นภิกษุแต่ในระหว่างที่พระเรวตะ ออกบวชเขาก็คิดถึงพ่อและแม่ที่ตนหลงลืมไป ก็เลยตัดสินใจจะออกพเนจรตามหาพ่อแม่อีก ครั้งในคราบของพระภิกษุเขาเดินทางไปทาง เหนือเรื่อยๆจนมาถึงกระท่อมหลังหนึ่งไกล กับเทือกเขามาลัยท่ามกลางความมืดมิดและ เหน็บหนาวทำให้พระเลวตะเนียจะต้องไปขอ พักอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังนั้นและได้เจอ กับชายชราที่อาศัยอยู่เพียงลำพังเมื่อ ทั้งสองได้สนทนากันไม่นานพระเลวตะก็ได้ รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วชายชราผู้นี้ก็คือ ชายตัดฟืนพ่อของเขานั่นเองทั้งสองเนี่ย ดีใจกันมากๆเลยนะครับเมื่อได้รู้ความจริง แต่พระเลวตะก็ต้องเศร้าใจไปในเวลาเดียวกันเมื่อได้รู้ว่าแม่ของตนเนี่ยได้ตายจาก ไปแล้วหลังจากที่พระเลวตะได้เจอกับพ่อเขา ก็พาพ่อเดินทางกลับไปยังกรุงสาวัตถีทันที และให้พ่อออกบวชเป็นภิกษุเช่นเดียวกันกับ ตนต่อไปพระเลวตะเนี่ยนะครับมุ่งมั่นศึกษา ธรรมะและสงบนิ่งมากขึ้นเมื่อเขาได้เจอพ่อ ของเขาแล้วจนมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ภิกษุ ทั้งหลายกำลังนั่งเรียงรายอยู่ตรงข้ามกับ ชาวบ้านที่มาทำบุญดวงตาของพระเรวัตก็ ดันเหลือบไปเห็นหญิงงามนางหนึ่งที่จ้องเขา อยู่ตลอดเวลาซึ่งนางผู้นั้นก็คือลีลาวดี ที่โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วแต่ทั้งสองก็ยัง คงไม่มั่นใจนะครับจนกระทั่งในวันต่อมาโชค ชะตาก็เล่นตลกให้พระเรวตะเนี่ยจะต้องเดิน ทางไปบิณฑบาตไกลกว่าปกติจนไปถึงบ้านของ ลีลาวดีลีลาวดีและนางคฤหบดีที่สงสัยอยู่ แล้วว่าพระเรวตะเนี่ยคือจันทานที่เคยอยู่ บ้านหลังนี้มาก่อนพวกเธอจึงนิมนต์ให้พระ เลวตะเข้าไปรับบิณฑบาตในคฤหาสน์ที่ขณะนี้ คฤหาสน์หลังใหญ่โตก็เหลือเพียงแค่นางคฤห ปติลาวดีและก็ทาสชายทาสหญิงเท่านั้น เพราะสุมังคลเศรษฐีและชัยเสนได้ตายจากไป แล้วส่วนนางกนิกาก็แต่งงานไปอยู่ที่ บ้านสามีแล้วจึงเหลือก็แต่เพียงสองแม่ลูก พวกเขาพยายามเอ่ยถามข้อมูลต่างๆจากพระ เรวัตะจนได้รู้ความจริงว่าเขานี่แหละคือ เรวัตคนนเดียวกับที่พวกเขารู้จักฝ่าย ลีลาวดีเนี่ยดีใจมากเลยนะครับน้ำตาของเธอ ไหลออกมาอย่างมีความสุขเช่นเดียวกันกับ พระเรวตะที่ในใจเนี่ยก็แอบดีใจมากๆที่ได้ พบลีลาวดีและพระเรวตะเนี่ยก็ถึงกับต้อง แปลกใจครับเมื่อได้เห็นนางคฤหปติที่เคย รังเกียจเขาวันนี้กลับร้องให้ดีใจไปด้วย ทั้งยังพยายามเอ่ยปากขอโทษสำนึกผิดต่อ สิ่งที่ตนเคยทำในอดีตพระเรวตะที่ไม่ได้ โกรธแค้นอะไรก็ให้อภัยนางคฤหปติด้วยความ จริงใจนับแต่นั้นมาละครับพระเรวตะก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจขึ้นมามากเพราะเขาไม่ได้ เป็นที่รังเกียจของนางคฤหปติแล้วและยัง ได้สนทนากับลีลาวดีอยู่บ่อยครั้งแต่ เรื่องดีๆเนี่ยก็มักอยู่กับเราได้ไม่นาน ครับทุกคนบาปกรรมเมื่อครั้งที่เป็นโจรป่า ก็ได้ย้อนกลับมาหาพระเรวตะในที่สุดเมื่อ หัวหน้าทหารได้นำเหล่าทหารหลายสิบคนบุก เข้ามาจับตัวพระเรวตะและอดีตกลุ่มโจรทุก คนถึงในวัดจับถอดผ้าเหลืองและก็สวมชุด ธรรมดาให้เมื่อทหารได้ตัวนักโทษครบแล้ว พวกทหารก็เอาเหล่าโจรเนี่ยแห่ประจานไป ทั่วเมืองก่อนจะนำตัวไปยังลานประหารขุด หลุมฝังให้เหลือแต่หัวโผล่พ้นดินแล้วเอา กองฟางกองไว้รอบๆเพื่อเตรียมเผาทั้งเป็น กองไฟถูกจุดขึ้นและค่อยๆลามไปหาเรวตะใน ขณะที่เรวตะสลบไปเพราะความกลัวจู่ๆทหาร ก็เร่งมาดับไฟและเอาพระเรวัตขึ้นจาก หลุมเรวตะเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาอีก ครั้งในคฤหาสน์ที่คุ้นเคยและได้เห็น ลีลาวดีนั่งอยู่ข้างๆซึ่งลีลาวดีเนี่ย และครับเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตพระเรวตะเอา ไว้โดยในวินาทีที่ลีลาวดีรู้ว่าพระ เรวตะกำลังจะถูกประหารเธอก็รีบวิ่งตาม ขบวนประจานฝ่าฝูงชนไปหาพระเรวตะทันที และเมื่อรู้ว่าคนรักกำลังจะตายเธอจึงร้องขอให้แม่เนี่ยไปไถ่ตัวพระเรวตะออกมาซึ่ง ก็ทันเวลาพอดิบพอดีเลยนะครับเป็นเหตุให้ พระเรวตะเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ได้นั่นเอง พระเรวัตเนียนะครับซาบซึ้งในความรัก ของลีลาวดีเป็นอย่างมากเธอเป็นผู้ที่ช่วย ชีวิตเขามาหลายครั้งตอนนี้ลีลาวดีจึง เปรียบเสมือนกับเจ้าของชีวิตที่เขาพร้อม จะทำทุกอย่างตามที่นางสั่งแต่ลีลาวดีไม่ ต้องการจะเป็นเจ้าของชีวิตใครเธอเพียง ต้องการให้พระเวตาลาสิกขาออกมาอยู่ด้วย กันเยี่ยงคนรักทั่วไปซึ่งตอนนี้นะครับพระ เลวแต่ที่แม้จะถูกจับถอดผ้าเหลืองออกไป แล้วแต่เขาก็ยังถือตัวเป็นภิกษุอยู่เสมอ จึงขอกับลีลาวดีว่าจะกลับไปวัดก่อนแล้ว ค่อยมาให้คำตอบในอีก3 วันข้างหน้าพระเลว แต่เนี่ยนะครับนอนต่อสู้กับความคิดของตนเองอยู่ทุกค่ำคืนจนในวันที่3เขาก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่กับลีลาวดีคนรักของเขา พระเวทจึงไปขอลาสิกขากับพระอาจารย์แต่พระ อาจารย์เนี่ยไม่เห็นด้วยแต่ก็จะไม่เอ่ย ปากห้ามอะไรพระอาจารย์เพียงแค่พระเวตะไป ยังชุมชนแห่งหนึ่งซะก่อนแล้วค่อยๆสอนให้ เรวัตะได้เห็นถึงความทุกข์ของการมีรัก สังขารที่มันไม่เที่ยงทำให้ทุกคนจะต้อง ตายและพลัดพรากจากสิ่งที่รักเกิดเป็นความ ทุกข์ซ้ำและซ้ำเล่าไม่มีวันจบสิ้นพระเลว แต่เนี่ยรู้สึกสังเวชใจกับความรักขึ้นมา ทันทีเลยนะครับและก็ตัดสินใจจะเป็นภิกษุ ต่อไปพระอาจารย์จึงแนะนำให้พระเรวตะอยู่ ให้ห่างจากสิ่งที่มากวนใจโดยให้ย้ายไป อยู่ที่วัดบุพารามทางทิศตะวันออกของกรุง สาวัตถีพระเรวตะเนี่ยก็ปฏิบัติตามย้าย ไปทางตะวันออกโดยไม่บอกใครเลยแม้แต่ ลีลาวดีเพราะไม่อยากจะละความสงบของการ เป็นพระและไม่อยากจะให้ลีลาวดีเนี่ยต้อง ถูกคนอื่นรังเกียจหากเธอต้องมาแต่งงานกับ จันทานผู้มีอดีตเป็นโจรอย่างเขาฝ่าย ลีลาวดีที่รอคำตอบอยู่นานแต่ก็ไร้วี่แวว เธอจึงพยายามเสาะหาพระเรวัตอยู่นานเลย นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งลีลาวดีก็มาเจอกุฏิ ของพระเรวัตในที่สุดลีลาวดีและนางทา เนี่ยพากันมานั่งตากฝนอยู่ที่หน้ากุฏิของ พระเรวตะเพื่อร้องขอให้พระเรวตลาสิกขา แล้วมาอยู่กับเธอก่อนที่ทุกอย่างมันจะสาย เกินไปเพราะลีลาวดีกำลังจะถูกบังคับให้ แต่งงานกับสุวัฒนกุมารชายหนุ่มวรรณะ พราหมณ์ที่ชื่นชอบลีลาวดีมานานแล้วและตอน นี้ก็ได้มาสู่ขอลีลาวดีกับนางคฤหปติแล้ว ด้วยนางคฤหปติที่เห็นแน่แล้วว่าพระเรวตะ ไม่อาจจะลาสิกขามาแต่งงานกับลูกสาวได้เธอ จึงพยายามคะยั้นคะยอให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงาน กับสุวัฒนะแต่ลีลาวดีก็ยังไม่ตอบรับคำขอ เมื่อลีลาวดีได้แจ้งข่าวทุกอย่างให้กับ พระเรวตะได้ทราบแล้วเธอก็เดินทางกลับบ้าน พระเรวตะที่อยู่ในกุฏิก็คิดหนักเลยนะครับ ใจของเขาเนี่ยไม่อาจจะสงบนิ่งได้หาก ลีลาวดีไม่มีความสุขพระเวทจึงตัดสินใจไป ขอลาสิกขาอีกครั้งและครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนใจเขาได้แล้วและแม้พระ อาจารย์จะห้ามปรามเอาไว้แล้วอีกเช่นเคย แต่พระเรวตะก็ยืนยันที่จะสึกจนสุดท้าย เนี่ยนะครับพระอาจารย์ก็ต้องยอมที่จะสึก ให้เขาแต่ระหว่างที่พระเลวตรอที่จะสึก อยู่ที่วัดนี้เองล่ะครับสุวัฒนกุมารก็ได้ รู้มาว่าเหตุที่ลีลาวดีไม่ยอมตกลงแต่งงาน กับเขาสักทีมันก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ย เฝ้ารอพระเรวตะอยู่นั่นเองสุวัฒนกุมาร จึงจัดการเขียนจดหมายขึ้นมาฉบับหนึ่งโดยคัน ลอกลายมือของลีลาวดีแล้วนำเอาไปมอบให้กับ พระเรวตะในจดหมายนั้นนะครับมีเนื้อความ ว่าลีลาวดีจะขอทำหน้าที่เป็นลูกที่กตัญญู ต่อแม่จะขอแต่งงานกับสุวัฒนกุมารและขอให้ ความรักระหว่างเราทั้งสองจบลงแต่เพียง เท่านี้เมื่อพระเวทได้อ่านจดหมายเนี่ยก็ หลงเชื่อทันทีนะทุกคนเขาเสียใจมากและก็ โกรธที่ถูกทิ้งไปพร้อมๆกันพระเรวตุก ทรมานใจมากเกินกว่าที่จะอยู่ที่เดิมได้ เขาจึงหนีออกจากเมืองสาวัตถีออกเดินทาง เป็นคนพเนจรอีกครั้งพระเรวตะเนี่ยนะครับ เดินแบกความเศร้าความเสียใจไปทางทิศตะวัน ออกอย่างไร้จุดหมายแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ระหว่างทางเนี่ยพระเรวตะก็ไม่ลืมที่จะแวะ ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอจน เวลาผ่านไปหลายต่อหลายปีพระเรวัตตอนนี้ ก็ได้มาอาศัยอยู่ที่วัดเวฬุวันกรุงชาติ และได้เป็นถึงพระมหาเถระของเหล่าสงฆ์ ศึกษาธรรมะจนจิตใจสงบนิ่งแล้วแต่ไม่นาน นะครับมันก็ต้องปั่นป่วนขึ้นอีกครั้ง เมื่อพระเรวตะได้รู้ว่าลีลาวดีได้ติดตาม เขามาบวชเป็นภิกษุณีอยู่ที่วัดเวฬุวัน อยู่นานแล้วและตอนนี้เธอก็กำลังจะมรณภาพ เพราะตอมใจพอพระเรวตะได้รู้ข่าวเนี่ยก็อด ใจไม่ได้รีบไปดูใจของลีลาวดีเป็นครั้งสุดท้ายภิกษุณีลีลาวดีเนี่ยนะครับได้เฉลย ความจริงของจดหมายปลอมที่ใช้ตัดสัมพันธ์ ระหว่างเขาทั้งสองแต่กว่าที่พระเรวตะจะ รู้ความจริงมันก็สายไปแล้วเขาต้องยืนดู ลีลาวดีค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา ความโศกเศร้าเข้าครอบงำจิตใจของพระ เรวัตะอีกครั้งหลังจากจัดการชาปนกิจศพ ของลีลาวดีแล้วเขาก็บรรจุอัฐิของเธอเอา ไว้ในเจดีย์วัดเวฬุวันซึ่งแม้จะจบพิธีศพ ไปแล้วนะครับแต่ในใจของพระเรวัตก็ยังคง โศกเศร้าและคิดถึงลีลาวดีอยู่ตลอดจน กระทั่งในปีต่อมาได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือ กำเนิดขึ้นในกรุงพาราณสีแคว้นกาสีเธอผู้ นี้เนี่ยมีชื่อว่ารัตปานีเป็นลูกสาวของตติยเศรษฐีและนางเมติพรามณีแต่เรื่องที่ แปลกเนี่ยก็คือเด็กหญิงคนนี้เนี่ยเริ่ม พูดว่าเธออยากจะเดินทางไปยังกรุงสาวัตถี ตั้งแต่ตอน2 ขวบพอเธออายุ3 ขวบเนี่ยเธอ ก็บอกกับทุกคนว่าเธอเนี่ยชื่อลีลาวดีพอ อายุ4 ขวบเด็กหญิงก็สามารถที่จะเล่า เรื่องราวในอดีตชาติของตนเมื่อครั้งที่ เป็นลีลาวดีให้กับพ่อและแม่ได้ฟังอย่าง ละเอียดและเมื่ออายุได้5 ขวบ รัฐประวิงวอนให้พ่อเนี่ยพาไปยังกรุง สาวัตถีจนสุดท้ายพ่อก็ต้องตามใจลูกสาวพาน รัตปานีเดินทางไปจนถึงหน้าค่าคฤหาสน์ของ นางลีลาวดีซึ่งตอนนี้เนี่ยคฤหาสน์หลัง ใหญ่โตก็เหลืออยู่เพียงแค่นางคฤหปติที่ แก่ชรากับทาสหญิงชายเท่านั้น รัฐประนะครับร้องให้เข้าไปหาแม่ในอดีตและ พยายามบอกว่าเธอเนี่ยคือลีลาวดีแน่นอน ครับว่านางคฤหปติเนี่ยไม่เชื่อแน่ๆจน กระทั่งลีลาวดีตัวน้อยเข้าไปในบ้านและก็ ชี้ช่องประตูหน้าต่างที่ตนเคยอาศัยอยู่ ได้อย่างแม่นยำทำให้นางคฤหปติเนี่ยเชื่อ ทันทีว่า รัฐประชาติมาเกิดใหม่จริงๆเธอดีใจมากๆเลย นะครับและก็อยากจะเลี้ยงดูลูกสาวอีกครั้ง โดยครั้งนี้เนี่ยเธอจะไม่บีบบังคับอะไร ลีลาวดีอีกเลยทำให้สองครอบครัวเนี่ยต้อง มานั่งถกเถียงกันอยู่นานจนได้ข้อสรุปว่า รับหรือลีลาวดีคนนี้จะถูกแบ่งให้อยู่กับ พ่อแม่และนางคฤหปติคนละ6 เดือนเด็กหญิง รัตปานีจึงถูกเลี้ยงอยู่สองบ้านแบบนี้จน เติบโตได้รับความรักและความอบอุ่นที่ดี จากทั้งสองบ้านแต่ภายในใจของเธอเนี่ยก็ ปรารถนาเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ การได้พบกับพระเรวตายคนรักของเธอเพียง หนึ่งเดียวอีกครั้งซึ่งตอนนี้นะครับพระ เลวตาเนี่ยปฏิบัติตนเป็นพระเถระที่ดีเผย แผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าจนมีคนหันมาเคารพ ศรัทธาพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นทุกวันแต่สิ่ง ที่พระเรวตทำนั้นกลับทำให้ลัทธิอื่นๆพา กันอิจฉาและก็โกรธแค้นที่พระเรวตทำให้คน บูชาเทพเจ้าของพวกเขาลดน้อยลงจนมีอยู่วัน หนึ่งครับพระเรวตะได้มีโอกาสเดินทางไปยัง เมืองพาราณสีพร้อมกับคณะสงฆ์พวกเขาได้ไป ขออาศัยพักผ่อนอยู่กับขบวนพ่อค้าซึ่งหัว หน้าพ่อค้าเนี่ยก็คือลุงของนาง รัฐประเดือดร้อนเพราะคนศรัทธาเริ่มน้อยลง แต่เมื่อลุงของรัตปานีได้รู้ว่าพระ เรวัตกำลังจะไปเมืองพาราณสีเขาก็ดีใจ มากรีบบอกกับพระเรวตันทีว่าหลานสาวของ ตนเนี่ยคือลีลาวดีที่คร่ำครวญหาพระเรวตะ ตั้งแต่เด็กจนโตและจะขอให้พระเรวตะ ลาสิกขาให้ได้หากเป็นเช่นนั้น พุทธศาสนิกชนก็น่าจะเสื่อมศรัทธาจน พุทธศาสนาเนี่ยหายไปจากแคว้นของตนได้ เมื่อพระเลวตาได้ฟังก็ดีใจมากที่รู้ว่า ลีลาวดีได้มาเกิดใหม่แต่เมื่อนึกถึงคำของ หัวหน้าพ่อค้าชาวนิครนแล้วคืนนั้นพระ เลวตาก็ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะทุกคนหากเขา ลาสิกขาแล้วเลือกไปอยู่กับหญิงอันเป็นที่รักก็จะทำให้แผนการของผู้ปองร้ายต่อ พุทธศาสนาประสบความสำเร็จกระทั่งเมื่อถึง รุ่งเช้าพระเลวตะที่หลับไม่ลงก็เดินทางไป ที่ทุ่งหญ้ากว้างแห่งหนึ่งของเมืองพาราณสี เพื่อสงบจิตสงบใจแต่โชคชะตาก็เล่นกับจิตใจของพระเรวตะอีกครั้งเมื่อขบวนเกวียนของ นาง รัฐประปานีเนี่ยจะเดินออกมาจากขบวนเพราะ รุ่มร้อนในใจจนได้มาเจอกับพระเรวตะ ลีลาวดีในชาติใหม่เนี่ยจดจำพระเรวตะได้ เป็นอย่างดีแม้จะแก่ขึ้นมากแต่เธอก็มั่นใจว่าภิกษุที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือพระ เรวตะฝ่ายพระเรวตะเองก็รู้สึกได้ทันทีว่า หญิงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือลีลาวดีจริงๆทั้งคู่ยืนนิ่งสบตากันอยู่นานจนกระทั่ง ลีลาวดีเริ่มร้องไห้แหลก็เข้าไปล้มลงแทบ เท้าของพระเรวตะหลั่นน้ำตาออกมาด้วยความดีใจที่ในที่สุดเธอก็ดันด้นข้ามภพข้ามชาติ จนได้มาเจอกับพระเรวตะได้อีกครั้งแต่ทว่า ฝ่ายพระเรวตะที่มีหน้าที่สำคัญค้ำคออยู่ แม้เขาจะยังรักลีลาวดีอยู่เช่นเดิมแต่เขา ก็ไม่อาจที่จะทิ้งศาสนาไปได้จึงยอมกัดฟัน ทำเป็นว่าจำลีลาวดีไม่ได้และปฏิเสธว่าเขา ไม่ใช่คนที่เธอกำลังตามหาหรอกแม้ลีลาวดี จะพยายามยืนกรานและร้องห่มร้องไห้อยู่ เช่นนั้นแต่พระเวทก็ไม่ยอมใจอ่อนจนหัว หน้าพ่อค้าที่แอบดูอยู่เนี่ยได้เห็นว่า พระเรวตะคงจะไม่ยอมลาสิกขาแน่ๆเขาจึงมาพา ตัวหลานสาวออกไปฝ่ายพระเรวตะก็หันหลัง แล้วเดินหนีจากไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออก มาไม่หยุดหัวหน้าพ่อค้าเนี่ยนะครับพาหลาน สาวของตนเองกลับเข้าขบวนเกวียนฝากฝังให้ กัมพิระลูกชายของตนนำขบวนเกวียนไปส่ง ลีลาวดีหรือ รัฐประขณะที่ขบวนเกวียนกำลังขับเคลื่อนไป ตามทางกัมพิระก็ได้พูดปลอบใจลีลาวดีอยู่ เรื่อยๆถึงความรักที่ไร้ประโยชน์ของ ลีลาวดีความรักที่หวังว่าจะได้รักตอบ แทนกลับมาเท่ากันนั้นมันดูโง่มากเพราะถ้า หากเขาเองเนี่ยมีรักเขาจะมีความสุขมากหาก คนรักของเขามีความสุขแม้จะไม่ได้รับความ รักนั้นกลับมาเลยก็ตามคำพูดเหล่านี้เอง ล่ะครับทำให้ลีลาวดีคิดได้แต่เธอก็ยังไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกในครั้งนี้ได้ ยังไงกรมพิระจึงแนะนำให้ลีลาวดีลอง เปลี่ยนความรักเป็นอย่างอื่นลีลาวดีจึง เปลี่ยนความรักของเธอให้กลายเป็นความ เกลียดลีลาวดีกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ใน กรุงพาราณสีและไม่พูดถึงพระเรวัตอีกเลย พอกันทีกับรักที่เธอต้องเป็นฝ่ายวิ่งตาม อยู่ผู้เดียวจนในที่สุดนะครับความเกลียด ก็เข้าครอบงำจิตใจของลีลาวดีจนความรัก เลื่อนหายไปต่างจากพระเรวตะที่ปฏิเสธรัก ของลีลาวดีไปก่อนหน้านี้ไม่นานนักเขาก็ คิดได้ว่าตนเองเนี่ยได้ทำร้ายจิตใจของ หญิงอันเป็นที่รักมากเกินไปเขายังคงอาศัย อยู่ที่กรุงพาราณสีพยายามเสาะหาข่าวของ ลีลาวดีเพื่อที่จะขอโทษนางจนได้เจอกับ ลีลาวดีอีกครั้งแต่ครั้งนี้แววตาของเธอ เปลี่ยนไปเป็นแววตาที่ไร้ซึ่งความรัก เหลือแต่ความเกลียดอยู่ข้างในนั้นพระเลว แต่เนี่ยเข้าใจทุกอย่างได้ในทันทีเขารู้สึกเสียใจมากได้แต่ก้มหน้าก้มตารับความ ผิดกล่าวขอโทษสำหรับเรื่องที่เคยทำร้าย ลีลาวดีมาก่อนหน้านี้แล้วก็กล่าวลาเพื่อ เดินทางกลับกรุงสาวัตถีดังเดิมการเจอกัน ครั้งนี้นะครับทำให้ลีลาวดีเนี่ยกลับไป นอนคิดอีกครั้งว่าตนเองไม่อยากให้พระ เรวตะเศร้าใจเลยเธอจึงขอพ่อแม่เดินทางไป ยังกรุงสาวัตถีเพื่อให้อภัยแก่พระเรวตะ แต่ระหว่างทางนั้นเองล่ะครับลีลาวดีก็ได้ มีโอกาสฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าจนเธอ เนี่ยบรรลุเป็นอรหันต์ไม่มีความรักและ ความเกลียดหลงเหลืออยู่ในใจของเธออีกต่อ ไปเธอตัดสินใจออกบวชเป็นภิกษุณีทันทีแต่ เพื่อไม่ให้มีเรื่องค้างคาภิกษุณีลีลาวดี จึงไปหาพระเรวัตอีกครั้งซึ่งขณะนี้ กำลังอ่อนแรงล้มป่วยด้วยพิษของความรักพระ เลวแต่ได้มองดูสายตาของภิกษุณีลีลาวดีอีก ครั้งตอนนี้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีเธอไร้ ซึ่งความรักหรือความเกลียดต่อเขาแล้วมีก็แต่ ความสุขจากการปล่อยวางพระเรวตะรู้สึกดีใจ มากแม้ว่าเขาจะยังจมอยู่กับความรักใน ครั้งนี้อยู่ก็ตามนับตั้งแต่นั้นมาละ ครับพระทั้งสองรูปแม้จะมีโอกาสได้พบกัน อยู่บ้างแต่มันก็ไร้ซึ่งความปรารถนาต่อ กันและกันและไม่สามารถที่จะกลับมารักกัน ได้อีกและก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปจนตลอดกาล ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราว ของเรวัตกับลีลาวดีที่ผมได้นำเอามาฝาก ทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิด พลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงาน ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ